ทำไมเจ้าแมวตัวนี้ไม่ให้ฉันกอดเลยล่ะ เจ้าจีนตัวน้อยค่อนข้างเขินอายน่ะ 3 เดือนต่อจากนี้ฐานทัพทะเลปีศาจจะมีการทดสอบอาณาจักรลับ เย่เทียน คุณสนใจที่จะเข้าร่วมหรือไม่ ดินแดนลี้ลับงั้นเหรอ ที่นั่นคืออะไรกัน เอ๋คุณไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันคืออะไร แล้วคุณฝึกฝนจนกลายเป็นปรมาจารย์ได้อย่างไรกัน พูดง่ายๆก็คือ อาณาจักรลับนั้นเป็นพื้นที่ย่อยชนิดหนึ่งที่ลอยออกไป ว่ากันว่าเกี่ยวข้องกับภัยพิบัติที่เกิดขึ้นเมื่อหลายร้อยปีก่อน นักศิลปะการต่อสู้มักจะสำรวจอาณาจักรลับผ่านรอยแยกอวกาศเพื่อค้นหาสมบัติ มันเป็นหนึ่งในวิธีสำคัญสำหรับนักศิลปะการต่อสู้ในการเพิ่มการฝึกฝน แล้วมีใครสามารถเข้าสู่อาณาจักรลับนี้ได้บ้างกันล่ะ ไม่สิ อาณาจักรลับก็แบ่งออกเป็นระดับเช่นกัน ตัวอย่างเช่น อาณาจักรลับที่จะเปิดใน 3 เดือนสามารถเข้าถึงได้โดยผู้ที่อยู่ในระดับปรมาจารย์เท่านั้น ใครก็ตามที่บุกรุกในอาณาจักรที่สูงกว่าหรือต่ำกว่าจะถูกบดขยี้ให้กลายเป็นความว่างเปล่า โดยกองกำลังปราบปรามของอาณาจักรลับ ถ้างั้นฉันเข้าใจแล้วล่ะ นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันได้ยินสิ่งเหล่านี้ โควต้าในการสำรวจดินแดนลี้ลับมีคนเข้าจำนวนมาก นายควรรู้ไว้ว่าถ้าหากฉันให้พื้นที่ว่างจำสำหรับนายในการเข้าไปยังพื้นที่ลับ จะทำให้สมาชิกคนหนึ่งของตระกูลเย่สูญหายไปหนึ่งคน แล้วเป็นยังไงบ้างล่ะ ฟังดูแล้วนี่เป็นโอกาสที่หายากสำหรับคุณใช่ไหม เฮ้ลำบากงั้นเหรอ ฉันไม่ไปสักอย่างไม่อยากสร้างปัญหา หน่อย คุณมันเลว ทำไมคุณขับรถช้าจัง คุณไม่ใช่ลูกผู้ชายเลย เฮ้ อย่าเอาพวงมาลัยไปจากมือฉัน นี่คือแคมป์ร้าง เรามาพักค้างคืนที่นี่กัน มันรู้สึกดีจัง ฉันควรตรวจดูว่าเย่ยูและคนอื่นกำลังทำอะไรเป็นมื้อเย็นบ้างดีกว่า เฮ้ คุณไม่ได้วางแผนที่จะเข้าสู่อาณาจักรลับจริงๆหรอ คิดให้ดีๆ หากพลาดโอกาสเข้าสู่ดินแดนลี้ลับนี้ ไม่รู้จะเจอหน้าอีกเมื่อไหร่ โอกาสเป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับพวกเรานักศิลปะการต่อสู้ <coughs> พูดแบบนี้ได้ยังไง จริงๆก็อยากไปนะ แต่นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันและเย่ยูออกจากฐานลินไห่ด้วยกัน ถ้าฉันไม่มีเธออยู่ข้างๆ ฉันคงมั่นใจไม่ได้จริงๆ <laughs> นั่นคือสิ่งที่เกี่ยวกับคุณงั้นเหรอ มันตลกอะไรขนาดนั้นเนี่ย คุณไม่รู้จริงๆสินะว่าครอบครัวของฉันทำอะไร ศาลาการต่อสู้มีสาขาอยู่บนฐานทะเลปีศาจ คุณฝากเย่ยูไว้ให้ฉันเถอะนะ เอ๊ะ จริงเหรอ <laughs> ไม่เป็นไรน่ะ ถ้างั้นแล้วไปลุยกันเลย ข้อเสนอที่ให้ไปอย่าคิดเบี้ยวล่ะ รู้แล้วอย่ากังวลเลย <laughs> ตอนนี้ก็ประหยัดค่าใช้จ่ายได้อีกเยอะเลย เพื่อนๆ มีบางอย่างที่ฉันอยากจะขอความคิดเห็นจากพวกคุณ เรายังอยู่ห่างจากฐานทัพปีศาจ 3,000 กิโลเมตร คุณอยากจะไปโดยเร็วที่สุดหรือเพลิดเพลินกับการเที่ยวชมสถานที่ระหว่างทางกันล่ะ อะไรก็ได้ ว้าว คุณทั้งสองคนตอบพร้อมกันเลย นี่มันน่าอึดอัดใจมาก พี่สาวยู ฉันอยากออกไปเที่ยวชมโลกภายนอก ให้ฉัน แน่นอน เอาล่ะ ย่ายูต้องการแล้ว มีข้อโต้แย้งอะไรบ้างไหม ไม่มี ดี ถ้างั้นพักค้างคืนที่นี่แล้วออกเดินทางกันพรุ่งนี้เถอะทัวร์ภูเขา หน้าต่างสถานะ คัดลอกความสามารถพิเศษด้านความอดทนระดับกลาง ทัวร์ทะเล หน้าต่างสถานะ คัดลอกพรสวรรค์การป้องกันระดับกลาง 3 เดือนต่อมา ในที่สุดเราก็มาถึงที่นี่ ฐานทัพทะเลปีศาจ